ร้อยปรากฏว่านายทหารชั้นผู้ใหญ่ของประเทศฟิลิปปินส์นะครับมารับสิ่งของเหล่านี้ซาบซึ้งในความช่วยเหลือจากประเทศนะครับจะไม่มีวันลืมมิตรจิตมิตรใจข่าวนี้ถือว่าพี่น้องชาวฟิลิปปินส์นั้นประสบปัญหาภัยพิบัติครั้งใหญ่จากไห่เยี่ยนสถานการณ์ท่านก็บอกว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับศูนย์กลางที่นำไปส่งตรงนี้หลั่งไหลมาจากนานาประเทศรวมถึงพี่น้องคนไทยด้วยตอนนี้ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับคนตายก็เพิ่มมากขึ้นเกือบ สี่พัน คนแล้วนะครับยังสูญหายอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย คนแต่เหตุการณ์ทุกอย่างดูข่าวต้นชั่วโมงเมื่อตอนบ่ายสองโมงที่ผ่านมานะครับรวมทั้งถึงปัจจุบันนี้ที่ผู้สื่อข่าวของเราคุณพัฒนันสงชัยรายงานบอกว่าพี่น้องชาวฟิลิปปินส์นั้นนะครับก็ดูดีขึ้นนั่นแหละออกมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นรวมทั้งนะครับเรื่องของการเร่งพิสูจน์ศพด้วยก็ถือว่านะครับตอนนี้ก็เร่งอยู่นะแต่ก็มีปัญหาบ้างนะครับ
อืม อืม อ่าค่ะน้ำใจไทยก็หลั่งไหลไปนะคะสู่พี่น้องชาวฟิลิปปินส์ในฐานะที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราแต่กลับมาดูในบ้านเรานะคะวันนี้
ครับ
กรม